กันต่อ ต่อไปนะไปที่สีอะไรสีแดงสีส้ม นะเวียนว่ายจนถึงอนุ แต่ตรงกลางเว้นตัณหาจึงเขียนว่าตะวิ เขียนเต็มว่าตะวิจิเน นะ ตะวิจิเน ซึ่ง ก็คือวิสัชนาว่าตัณหาวิปยุตตจิตเตวัตตมาเน แล้วก็ยังอยู่ใน หมายเลข 2.1 รวมกับ 2.2 อยู่ดีนะ ในหนังสือท่านจึงรวม เป็นวิสัชนาต่อเนื่องกันโดยใส่คำว่าและ นะโดยใส่คำว่าและ ต่อจากเยเยมติเตตะพังเห็นไหมจะมีและในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของตัณหาวิปยุตตจิต นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ตรงนี้เนี่ยนะถ้ามองภาพไม่ออก นะ ก็ต้องออกไปบอก ใช่ไหม มองออกไหมตกลง ออกไหม ไม่ออกนะเดี๋ยวจะออกไปบอก ยัง เอาเลยใคร โยมตุ้ยเชียร์ใหญ่เลย ไม่เดี๋ยวอธิบายไปนู่นก่อนแล้วค่อยออกไปชี้ทีเดียวดีไหม
ดีเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ดีเจ้าค่ะ
ต่อไปนะเป็นก็เรียกว่าองค์ธรรมผู้มีเกียรติ นะ ไม่ต้อง รับเชิญ แล้วก็ไม่ได้มาโดยบังเอิญนะ เป็นแขกพิเศษ นิโรธสมาปันนานังกับอสัญญสัตตานัง ถามว่ามาตอนไหนแล้วอยู่ในสันนิษฐานไหมอยู่ ไม่อยู่แล้วจะมาได้ไง ใช่ไหม ปกติคนที่กำลังเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยมีกี่คน ปกติมีกี่คน
สองคน
ถามใครไม่รู้นะเพราะไม่มีใครเคยเข้า พระอนาคามีกับพระอรหันต์ แต่ตอนนี้เขียนกี่คน
หนึ่งคน
เหลือใคร เหลือไว้ทำไม นั่นดูข้างบนมรรคจะเกิด ถูกไหมถ้าเขียนอรผเข้ามาด้วยนี่ ไม่ใช่แล้วไม่ตรงกับประเด็นนี้ประเด็นนี้ต้องมรรคจะเกิด ดังนั้นก็ต้องเป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่กำลังเข้านิโรธาสมาบัติอยู่ อยู่ตรงไหนเนี่ยโยมว่า คนที่กำลังเข้านิโรธาสมาบัติอยู่เนี่ยอยู่ในพังหรืออยู่ในอก อยู่ในพังหรืออยู่ในอก อยู่ในพังหรืออยู่ในอก อุ๊บไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องตอบ อุ๊บไว้ก่อนไม่ต้องตอบ อยู่ในพัง ใช่ไหม อยู่ในพัง อยู่ในอุกเนี่ยไปดูสิสังอุก มันหมายถึงปฏิสนธิจิต ใช่ไหม ถ้าจะพูดรวมๆก็มีรูปอยู่ในนั้นด้วยก็คือชีวิตนวกะกลาป นะ และถ้าจะเป็นรูปร่วมในขณะปฏิสนธิก็มีได้นะ วจีอก มีได้หมดแหละแต่ภาษาที่เขาใช้อยู่ในหมายถึงจิตหมดเลยนะจิตเจตสิกจิตเจตสิกทั้งสิ้นนะ ก็มีได้ทั้งขา ดับและขาเกิด นะสังจะไม่มานะเพราะนั่นตาย คนเข้านิโรธาสมาบัติตายไหม ไม่ตายแต่จิตเจตสิกจิตตชรูปกำลังดับ ส่วนอื่นกำลังเกิดเช่นอะไร เช่นกัมมชรูปใช่ไหมอุตุชรูปอาหารชรูปกำลังเกิดก็ต้องเป็นกลุ่มอุปไป นะก็มาจากสันนิฐานเช่นกัน แล้วก็ถ้าจะจำให้ง่ายๆเนี่ยนิโรธสมาปันนานังกับอสัญญสัตตานังจะมาตอนไหนสมุไม่ใช่กำลังเกิดแต่มักจะเกิด สมุไม่ใช่กำลังเกิดโดยเฉพาะนิโรธสมาปันนานังเนี่ยตอนท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่จิตก็ดีเจตสิกก็ดีจิตตชรูปก็ดี กำลังดับ มันก็ใช่เลยนะสมุไม่ใช่กำลังเกิดเข้ากันเลย ส่วนอสัญ นะสมุไม่ใช่กำลังเกิดเข้ากันเลยนะแต่สำหรับอสัญต้องเติมคำว่า นะที่จะได้มรรค และอาตมาก็ให้เติมว่าในภพต่อต่อไปด้วย นะในภพต่อต่อไปภพหน้าเป็นต้นไปนั่นเอง นะเพราะอสัญเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะได้มรรคใน อสัญญสัตตภูมิได้ใช่ไหมก็ต้องเป็นภพถัดไปคือกามภพกามภูมินะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้แน่นอนในภพที่สองต่อจากอสัญเลยต้องใช้คำว่าในภพต่อต่อไปนี่แทรกเข้ามานะให้รู้ นะอสัญเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนถามว่าอสัญได้มรรคไหม เราก็ต้องสังเกตคำถามก็ถามว่าได้มรรคไหมตอบว่าไม่ได้ อสัญจะมีโอกาสได้มรรคไหมตอบว่ามี เวลาตอบให้เก๋าวันนี้ตอบไงรู้ไหม อย่าว่าแต่อสัญเลยคนเราเองก็มีโอกาส มีไหมอย่างเราเนี่ยมีไหมโยมตุ๋ยโยมรัตนาเนี่ยมีไหม มีไหมโยมรัตนา เอากินอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ไม่ย่อยยังจะกินอีก รับประทานตลอด กลืนหรือกินน่ะนะ <laughs> ตบกัน นะส่วนวิสัชนาง่ายอยู่นิโรธสมาปันนานังอสัญญาสตานังเดี๋ยวไปหมวดหลังก่อน หมวดหลังมรรคก็จะไม่เกิดก็ต้องเปลี่ยนพื้นที่วิถีการสามมรรคจะไม่เกิด นะมรรคจะไม่เกิด 2 จุด ทั้งหลายก็จะมาด้วยตั้งแต่ 2.3 ไปปรม 2.3 อรผ 2.4 ชิจิคี 2.5 แล้วก็มีหมายเลข1มาด้วยนะตั้งแต่เวียนหรือปฏิจนถึงจุตินั่นคือหมายเลข1อีนั่นแหละที่เราย่อว่าอี นี่คือมรรคจะไม่เกิดเป็นวิถีการสาม แต่เราจะต้องเอาให้ลงรอยอยู่ในกรอบของ สันนิษฐาน นะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเป็นการสามต้องเรียงลำดับจากสูงไปหาต่ำจากโยมหลีไปหาโยมตุ๋ยเงี้ยนะ จากสูงไปหาต่ำนะดูซิในนั้นใครสูง 2.3 อรม สูง สองขานะสองขานะ ใช่ไหม สองขา อรมสองขาเนี่ยวิสัชนาตัวจริงคืออัคคะมัคคะสมังคีนังนะ อัคคะมัคคะสมังคีนังนะ ถ้าอรมขาหน้าเขียนว่าไง อัคคะมัคคะสะอุปาทกเนถ้าอรมขาหลังขาเดียวเขียนว่าไง อัคคะมัคคะสะพังคะกเนถ้าอรมสองขาเขียนว่าไงอัคคะมัคคะสมังคีนังเราจึงย่อว่าคี คีไปเลย คีไปนะ อรหัตมรรคบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของอรหัตมรรคจิตหนึ่งเจตสิก36ไปแล้ว 2.3 ตามติดด้วย 2.4 และ 2.5 2.4 กับ 2.5 เนี่ยเป็นพระอรหันต์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า 2.4 เป็นพระอรหันต์ที่กำลังเป็น ส่วน 2.5 พระอรหันต์ที่กำลังปรินิพพานกำลังตาย แต่ถ้าถามว่าเขาคือใครเขาคือพระอรหันต์เราก็รวมไปเลย 2.4 ใช่ไหมอรหันตานังรวมกับ 2.5 ปัจฉิมจิตตสมังคีนัง ออกมาเป็นอรหันตานัง เห็นไหมนั่นออกมาเป็นอรหันตานังนะ รวมไปเลย ดังนั้นองค์ธรรมก็คืออรหัตผลบุคคล คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยกัน ในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่นับไม่ไหว ใครเอาถ่านใครเอาถ่านน้องตุ้ย คนขาดเรียนต้องเอาถ่าน จะเขี่ยกันอีก
ชีวิไลไม่อยากคุยด้วย
อุปการสิทธิ์พักไว้ก่อน
โอเค